เอ ดี เซลไทยแลนด์ครับ สอบถามเรื่องอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ครับ ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ที่กำลังจะเกิดมาขึ้นเนี่ย อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ความเร็วสูงผ่านดาวเทียม ทาง mu Space จะมีกลยุทธ์อะไรกับในประเทศไทยครับ แล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ
ก็เอ่อเราเรามีการ work กับทางตัวบริษัท OneWeb นะครับในการ distribute service นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นการเอ่อเรียกได้ว่าสร้างตัว Gateway ที่อุบลราชธานีตอนนี้ตอนนี้มี partner partner ของ OneWeb เนี่ยสร้างอยู่นะครับแต่ทางเอ่อ mu space เนี่ยเรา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  take care ในเรื่องของตัว market นะครับเป็นก็คือเป็น distributor ในตลาดที่ก็คือไทยแล้วก็ ซี แอล ซี แอล ดี แล้วก็ M ด้วยคือตัวมาเลเซียนะครับเหตุผลคือตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแต่ว่าพอดีว่าทีม mu space เนี่ยเราเรามีทีมตัว Fiber ไฟว์ จี Installation กับ Commissioning ด้วยนะครับซึ่งเราทำให้กับตัวลูกค้า Telco อย่างอย่างใน สี่สี่เจ้าใหญ่ของทางในประเทศไทยอยู่แล้วตรงนี้เราเราก็เลยเรียกว่ามีขีดความสามารถในการติดตั้ง อันหนึ่งแล้วก็ after after sale ในการ take care customer นะแล้วก็อันหนึ่งก็คือเข้าใจ LEO อย่างอย่างถ่องแท้นะครับทำให้เรียกได้ว่า เราสามารถช่วย partner ของของทาง OneWeb ได้ด้วยนะครับคือเพื่อให้ go to market ได้เร็วขึ้นนะครับตรงนี้ก็เมื่อกี้ได้ได้พูดไปว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้จะออกมาคือเรื่องเรื่องนี้เราไม่ได้ announce ออกมาในอดีตแต่ว่ามัน มีการเตรียมการเพราะเราเราเน้นเรื่องการผลิตนะครับแต่ว่าภาค service เองเนี่ยจะมีในด้านอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ผ่านดาวเทียมวงโคจรต่ำออกมาในช่วงกลางปีหรือ quarter สามปีหน้า
โอเคขอไมค์นิดนึงค่ะ
เราจะเป็นผู้จัดจำหน่ายตัวอุปกรณ์ หรือว่าเราจะเป็นผู้ให้อาช่วยให้บริการเสริมกับทางลูกค้าองค์กรหรือว่าลูกค้าทั่วไปครับ
อ๋อครับตอนตอนนี้ด้วยความเราเอาเอาเอาตัว LEO เป็นตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับพอดีว่าตัว partner ฝั่ง LEO เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของจานเราเห็นจานที่โชว์ terminal เนี่ย cost แพงอยู่ นะครับซึ่งซึ่งตอนนี้มันมันเหมาะสมกับ Enterprise กับทาง Defense เท่านั้นนะครับต่อต่อในเรือต่อในเครื่องบินนะครับต่อในเขตรีโมทจริงๆ Outpost Station อะไรพวกนี้นี่เป็น use case แรกๆที่เราจะใช้ terminal ที่มีอยู่นะครับแต่ตอนนี้ เห็นที่เรา present ในเรื่อง communication module นะครับจะมีเรื่องของตัว ตัว อาร์ เอฟ integrated circuits นะครับที่ตัวชิปเนี่ยกับกับที่ความสามารถเราเนี่ยสามารถทำได้ตรงนี้เราเราจะทำที่ที่โชว์เนี่ยคือมี user terminal ด้วยซึ่งซึ่งสังเกตว่าจะจะมีความเป็น polymer ด้วยพอดีว่า ของแพงมันอยู่ในตัวพวก rare earth แล้วก็พวก metallic เราเราก็พยายามเอ๊ะเราสามารถเสริมตัวทางด้านที่เป็นพลาสติกเข้าไปหรือเปล่านี่เป็นการเพื่อให้ให้ราคามันเข้าถึงมากขึ้นครับก็มีการทำในเรื่องของ user terminal ด้วยคือเป็นเซตที่ที่รับอยู่นะครับแต่ของเราเนี่ยมันจะเป็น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  prototype ไปก่อนครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ มีใครมีคำถามอีกยกมือได้เลยนะคะ ยกมือได้เลยนะคะถ้ามีคำถามเมื่อกี้ก่อนหน้าที่จะเริ่มงานอิงเดินไปดูตรงนั้นเทคโนโลยีจากปีที่ผ่านมามาจนถึงปีนี้พัฒนาไปค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ มีใครมีคำถามอะไรไหมคะ?